ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่น้อง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ต้อง อ่าเขาเรียกว่าต้องมาแก้ไขนะครับอย่างที่ผมแจกคีย์ไปก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่า ผมขอมามามาทำความเข้าใจนะครับ ในการลงคีย์อีก อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถึงจะสับสนกันนะครับ สมมุติว่าผมผมขอยกตัวอย่างใช้คำแบบนี้นะครับ แต่นี้ไม่ไม่ไม่ใช่รหัสของเขานะครับ ที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะเอารหัสไป เรียกว่าไปยืนยันในการลงทะเบียนนะครับ ไม่ใช่รหัสของเขานี่ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ คือเป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเปิด อ่า activate สมมุติว่าแบบนี้นะครับ เราจะ activate เขานะครับอ่าเราคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราคลิกขึ้นมาแบบนี้มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ อย่าอย่าอย่ามาตรงออนไลน์นะครับ ให้มาคำว่าออฟไลน์นะครับ นะครับนะ ให้มาตรงที่ออฟไลน์นะครับ แล้วก็ อ่ามันจะมี สองแถวนะครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี อาจจะเป็น ไอ ดี ให้ท่านก๊อป ไอ ดี เสร็จแล้วมาวางตรงนี้ครับ อ่าวางตรงนี้นะครับ แล้วแถวที่สองจะเป็นอ่า key code นะครับอ่าที่ผมทำไว้นะครับก๊อปตรงนี้นะครับแล้วมาวางอ่าตรง key code นะครับ แถวที่สองเหมือนกันนะครับ คำว่า user ไอ ดี ก็คือแถวข้างบนนะครับ แล้วก็ key code ตัวนี้ก็เป็นแถวข้างล่างนะครับแถวข้างล่างแบบนี้ครับก๊อปแล้วมาวางนะครับ แล้วเราก็ จากการ activate นะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาบอกว่าขอบคุณนะครับ เขาจะขึ้นขึ้นมาว่าขอบคุณในการลงทะเบียนของท่านสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มาแนะนำให้นะครับ แนะนำให้ เอฟ ซี นะครับ ได้เข้าใจกันนะครับ เมื่อกี้ ที่ผมลงคลิปไปก็คือ เขาเรียกว่า ไม่ได้แนะนำเต็มเพราะผมต้อง ต้องลิขสิทธิ์ในการ เบอร์เบอร์เบอร์รหัสไว้นิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่เห็นนะครับเลยไม่เห็น ตอนนี้ก็ มาทำแบบนี้เป็นตัวอย่างให้ดูหวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หรือพี่น้องทุกท่านคงเข้าใจกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ ติดตั้งไปยังไม่ได้หรือว่า ยังไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ก็ ทักเข้ามานะครับทักเข้ามาหรือคอมเมนต์ ล่าง YouTube ได้นะครับใต้ล่าง YouTube นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือท่านไหนที่ยังติดตั้งไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็ ช่วยเหลือท่านได้นะครับมีขอให้ท่านมีโปรแกรมตัวนี้ครับคำว่าโปรแกรม TeamViewer นะครับ โปรแกรม TeamViewer ตัวนี้นะครับ แล้วให้ท่านติดตั้งติดติดต่อนะครับ ติดต่อมาผมหรือทักมาผมทางหลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะ ยังไงผมจะขออนุญาตนะครับ เข้าไปดูในเครื่องท่านแล้วผมจะเข้าไปช่วยท่านแก้ไขนะครับให้ใช้ได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ ก็มีแค่นี้นะครับที่มา แนะนำนะครับในการ activate นะครับแนะนำในการ activate วันนี้ก็ ผมขวัญชัยซาวด์นะครับก็ต้องขอ ลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเจอกันที่หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ